8 สาเหตุความลึกลับของสามเหลี่ยมเบอร์มิวด้า ถ้าพูดถึงเรื่องลึกลับที่ติดอันดับโลกมากที่สุด คงหนีไม่พ้นเรื่องราวของสามเหลี่ยมเบอร์มิวด้าอย่างแน่นอน โดยมีการระบุว่ามีเครื่องบินกว่า 75 ลำ เรือสินค้ากว่า 1,000 ลำ และผู้คนกว่า 5,000 คนที่หายไปบริเวณพื้นที่แห่งนี้อย่างไร้ร่องรอย แล้วคุณล่ะคะ คิดว่าอะไรที่เป็นต้นเหตุของความลึกลับเหล่านี้ ถ้าคิดไม่ออกแล้วก็มาลองดูทฤษฎีเหล่านี้กันค่ะ 1. สนามแม่เหล็กโลก เป็นทฤษฎีที่พูดถึงกันมาอย่างยาวนานว่า สนามแม่เหล็กโลกบริเวณสามเหลี่ยมอาถรรพ์ค่อนข้างแปรปรวนกว่าที่อื่น นั่นจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เข็มทิศเรือโดยสารและเครื่องบินแปรปรวน ก่อนหายไปจากสัญญาณเรดาร์ในที่สุด 2. มนุษย์ต่างดาว มีหลายคนเชื่อว่าการหายไปของเรือและเครื่องบินในบริเวณนี้มีส่วนเกี่ยวข้องกับมนุษย์ต่างดาว มีพยานหลายคนพบเห็นจานบินรูปร่างแปลกๆ บินฉวัดเฉวียนอยู่เหนือทะเลบริเวณนี้ นักบินบางลำก็พบเห็นวัตถุประหลาดก่อนที่จะหายไป รวมไปถึงพยานบางคนพบจานบินโผล่ขึ้นมาจากน้ำก่อนที่จะบินหายไปอย่างรวดเร็ว 3. ก๊าซมีเทน เป็นทฤษฎีใหม่ที่เกิดขึ้นเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมา เมื่อนักวิทยาศาสตร์หลายคนสันนิษฐานว่าการเกิดปฏิกิริยาของก๊าซมีเทนที่แทรกซึมผ่านเปลือกโลกขึ้นมาอย่างช้า เมื่อมาเจอกับมีเทนไฮเดรตที่ถูกขังอยู่บริเวณใต้พื้นมหาสมุทร ผลที่ตามมาคือ เมื่อก๊าซขึ้นไปผสมกับน้ำ ส่งผลให้ความหนาแน่นของน้ำลดลง จนดูดเรือลงมาได้ แถมก๊าซมีเทนปริมาณมหาศาลยังทำให้เกิดบรรยากาศแปรปรวน จนเป็นสาเหตุของเครื่องบินตกได้เช่นกัน 4. ชาวแอตแลนติส เป็นทฤษฎีที่เชื่อว่าพื้นที่บริเวณสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาที่เป็นอาณาจักรแอตแลนติสจมลงสู่ก้นทะเล และอย่างที่เราเคยได้ยินกันมาว่าชาวแอตแลนติสมีวิทยาการที่ล้ำสมัยมากๆ ไม่แน่ว่าอาจจะมีเครื่องมืออะไรสักอย่างของพวกเขาที่ทำให้เรือและเครื่องบินของเราหายไป หรือชาวแอตแลนติสจะยังเหลือรอดอยู่ใต้มหาสมุทรและลักพาตัวพวกเราไปด้วยเหตุผลอะไรบางอย่าง 5. สิ่งมีชีวิตที่ทรงภูมิปัญญา ไม่ใช่มนุษย์ต่างดาว ไม่ใช่ชาวแอตแลนติก แต่พื้นที่สามเหลี่ยมอาถรรพ์แห่งนี้ อาจจะเป็นบ้านของสิ่งมีชีวิตที่ทรงภูมิปัญญาไม่แพ้มนุษย์อาศัยอยู่ พวกเขาอาศัยอยู่ใต้ท้องทะเลบริเวณนี้ และอาจมีจุดประสงค์บางอย่าง ที่ทำให้เรือและเครื่องบินในอดีตหายไปอย่างมากมาย แต่นั่นไม่ใช่ปัจจุบันที่มนุษย์เรามีวิทยาการก้าวหน้าที่สามารถตามไปพบพวกเขาได้ 6. สภาพดินฟ้าอากาศแปรปรวน มีนักวิทยาศาสตร์หลายคนพยายามหาเหตุผลที่ไม่เหนือธรรมชาติมาอธิบายความลึกลับของเบอร์มิวด้า บางคนเชื่อว่าเป็นพายุที่ก่อตัวขึ้นอย่างฉับพลัน หรือจะเป็นการแปรปรวนของกระแสน้ำบริเวณดังกล่าวก็เป็นได้ 7. ประตูมิติ มีหลายครั้งที่รัฐบาลไม่สามารถอธิบายสาเหตุของการหายไปของเรือสินค้าขนาดใหญ่และเครื่องบินได้ เพราะมันไม่มีร่องรอยเศษซากให้เห็นแม้แต่น้อย มีอยู่เหตุการณ์หนึ่งที่จู่ๆนักบินก็แจ้งมาว่าเข็มทิศของเขาแปรปรวน และไม่สามารถระบุได้ว่าเขาบินไปทางไหนกันแน่ บรรยากาศรอบตัวของเขาเปลี่ยนไป ก่อนที่จะขาดการติดต่อในที่สุด ไม่แน่ว่าอาจจะมีรูหนอนหรือประตูมิติที่พาผู้คนที่หายไปโผล่ไปยังจักรวาลอื่น 8. เป็นข่าวโคมลอย ผลการวิจัยค่าเฉลี่ยของจำนวนเครื่องบินและเรือที่หายไปในสามเหลี่ยมเบอร์มิวด้าไม่ได้มีความแตกต่างจากพื้นที่อื่นในมหาสมุทรเลย ตำนานแห่งนี้เริ่มมาจากการประโคมข่าวของนักข่าวในทศวรรษที่ 1950 ซึ่งผลจากการไปสำรวจพื้นที่แห่งนี้จริงๆ ไม่พบว่ามีความผิดปกติใดๆ และในทุกวันนี้พื้นที่สามเหลี่ยมเบอร์มิวด้าถือเป็นพื้นที่ที่มีการจราจรคับคั่งที่สุดแห่งหนึ่งของโลก และไม่มีการหายไปของเครื่องบินและเรือมาตั้งแต่ปี 1999 แล้ว หลังจากที่ฟังมาทั้งหมดแล้ว คุณเชื่อทฤษฎีข้อไหนมากที่สุด หรือคุณมีทฤษฎีอื่นๆ ที่คิดว่าน่าจะมีความเป็นไปได้มากกว่านี้ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับเรื่องราวที่เรานำมาเสนอ ถ้าชอบก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องต่อๆไปด้วยนะคะ ติดตามข่าวสารอื่นๆ ได้ทาง Facebook Fanpage และ Facebook ส่วนตัวของแอดมินที่ใต้คลิปเลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ข้อมูลที่แอดนำมาเสนอ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีข้อมูลที่ถูกต้อง ก็สามารถมาคอมเมนต์เพิ่มข้อมูล แชร์ความรู้กันได้นะคะ ขอบคุณสำหรับคำติชมค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไร คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ